Aye.
เขาได้แปดปีแล้วพี่น้อง แมวตัวนี้หมู่ให้มาเด้อ ป้าปุ๋ยบ่ได้บ่ได้ไปซื้อมาเด้อแมวตัวนี้ อันหมู่เขาอันเช่าแฟลตอยู่แต่เขาบ่ allow แฟลตนั่นบ่ allow พวกแฟลตต่างๆล่ะบ่ allow ให้เลี้ยงสัตว์เนาะ บัดนี้หมู่ของเขาอีกทีนึง ไปเก็บมาได้จากอันข้างทางขยะว่าซั่นแต่เขาตัวน้อยๆอยู่พุ่น บัดนี้ เขาว่าเขาเลี้ยงบ่ได้ เจ้าของแฟลตบ่ให้เลี้ยง ก็เลยหาคนเลี้ยง ตอนแรกป้าปุ๋ยบ่อยากได้ดอก เพราะว่าไปไสก็ยากจั่งซี้นะก็ห่วงเขา ไป holiday ไปไสก็ยาก ต้องหาคนมาเบิ่งให้ต้องหาโรงแรมให้เขาอยู่ ต้องไปฝากผู้นั้นผู้นี้จั่งซี้นะ อันนี้พ่อใหญ่บ๊อบก็อยากเลี้ยงสัตว์ ขอเลี้ยงอยู่หั้นล่ะ วันนี้ก็เลยป้าปุ๋ยก็เลยไปเบิ่งมันเป็นสามสีนะมันก็เลยว่าเออเอาก็เอาซั่นเนาะ เอามาแล้วก็เป็นห่วงก็จั่งว่านั่นล่ะ ไปไสก็บ่ได้ ห่วง ห่วงอยู่หั้นล่ะ มีครั้งหนึ่งเขาบ่สำบาย โอ้ย ว่ามันสิตาย หมอบอกว่าถ้าเกิด ถ้าเกิดเขา พาไปโรงพยาบาลเนาะ นอน นอนโรงพยาบาลอยู่สี่เอ้ย สองคืนสามมื้อ บัดนี้หมอบอกว่า อ่า อิหยังก็ล่ะ ปอดติ ปอดเขามันไอ้นั่นแล้ว มัน damage แล้วว่าซั่นว่า บัดนี้ หมอเขาว่าเขาสิลองรักษาเบิ่งถ้าเกิดรักษา บ่เซาก็สิฉีดยาให้เขาตายว่าซั่นว้าย ฉีดยาให้เขานอนไปเลยว่าซั่น ป้าปุ๋ยว่าพ่อใหญ่บ๊อบก็ น้ำตาออกซั่นเนาะบัดนี้แหมลิโตน เลี้ยงเขาเนาะเลี้ยงเขาตอนเขาได้ประมาณสามปีนี่ล่ะสามปีสามปีสี่ปีแล้วๆนี่ล่ะ ประมาณสามปีนี่ล่ะบ่ถึงสี่ปีดอก วันนี้นอนโรงพยาบาลอยู่สองคืนสามมื้อหมอว่าเออ ให้ยาฆ่าเชื้อให้อิหยังซี้นะ การการรักษาเขานั่นล่ะ เขาก็เลยดีขึ้น ก็เลยพากลับบ้าน แต่ว่าเขาไปกินอิหยัง หมอบอกว่าเขาไปกินอิหยังที่เป็น poison บอกว่าซั่นว่า ที่เป็น เป็นเอ่อเป็นอันตราย สงสัยเขาสิไปเลีย สมัยเขาเด็กน้อยเขามักไปนอนใต้ท้องรถสงสัยไปเลียพวกน้ำมันพวกอิหยังซี้นะ น้ำมันรถจั่งซี้ นั่นล่ะ เขาก็เลยฟื้นคืนชีวิตมาซั่นตั่วบัดนี้แหม <laughs> เอาเอาเลียเจ้าของแล้ว เลียเจ้าของแล้วที่ว่าค่ารักษา อ่าตอนมือออกจากโรงพยาบาลเนาะหมอว่าค่ารักษา อ่าอีกบ่จักบาทถึงพัน ถึงพันปอนด์ ช่วงนั้นเงินก็เงินมันก็หลายในช่วงนั้นเนาะประมาณสี่สิบกว่า ก็ประมาณ ประมาณเกือบเกือบห้าหมื่นหนาว เกือบห้าหมื่นนะช่วงนั้น วันนี้ พอดีตาบ๊อบเฮ็ดประกันไว้เขา ประกันเป็นคนเสีย ประกัน ประกันสุขภาพแมว ประกันชีวิตแมว <laughs> ประกันคนบ่มีแต่ประกันชีวิตแมวมีประกันสุขภาพแมวมี <laughs> ถ้าว่ามีประกันแล้วว้าย <laughs> จ่ายเงินกระเป๋าเบาพุ่นแล้ว พันปอนด์เนาะ ตอนนั้นรู้สึกว่าเงินสิประมาณสี่สิบสี่สิบสี่ประมาณราวๆนี่แหละสี่สิบสี่สี่สิบห้าราวๆนี่แหละสี่สิบห้าสี่สิบห้าบาทต่อปอนด์เนาะประมาณเกือบห้าหมื่นเอา สี่หมื่นกว่ากับห้าหมื่นน่ะ คิดเบิ่ง เกือบอ้วกแตกแล้ว ประกันเสียให้ ค่ารักษาพยาบาลสัตว์แพงอีหลี ผู้ใดมีสัตว์ผู้ใดมีสัตว์เลี้ยงนี่สิรู้เลย ว่าแพงขนาดใด มันเขา enjoy sunshine พุ่น